ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันจันทร์นะครับ วันนี้มาออกกำลังกาย Total Body Workout กับโค้ชโฟนนะครับ ขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ใช้บอร์ดนั่นเองนะครับ วันนี้มีท่า core muscle มีท่า abs นะครับผม แล้วก็ท่า leg 2ท่านั่นเองนะครับ เราเริ่มต้นด้วยท่า elbow plank ก่อนเลยนะครับผม วันนี้ elbow plank knee touch นะครับ 30 ครั้ง 3 เซตนะครับผม ระหว่างรอก็ ฟังไปด้วยเลยนะ ท่าที่ 2 นะครับผมเป็นท่า knee crunch 15 ครั้ง 3 เซตนั่นเองนะครับ คอนเซปต์ เดือนนี้ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ High Volume Workout 3 set นะครับผม knee crunch นะครับ 3 เซต ท่าที่ 3 ถูกต้องท่าที่ 3 Side Hip Raise นะครับ ข้างละ 15 ครั้ง 3 เซต และท่าที่ 4 นะครับ เหมือนกับที่เราเคย lunges แต่ว่าวันนี้เราจะทำที่เรียกว่า half lunges นะครับ ใครพร้อมแล้วนะครับผม อยู่ในบนเบาะของตัวเองและทำ counter pose ครับ counter pose คือท่าคุกเข่า แล้วก็วางมือครับผม เราจะเริ่มจาก child pose ก่อน แบบนี้ โอเค สบายๆครับ 5 4 3 2 1 ดันสะโพกไปข้างหน้าครับ เยี่ยมครับผม กลับมา child pose โอเค วันนี้ท่าแรกนะครับผม คือท่า elbow plank แล้วก็วางเข่าแตะนะครับ สลับแบบนี้ elbow plank ใช่ไหม ปกติเรา elbow plank นี้ใช่ไหม เราจะแตะซ้ายขวานะครับ แตะขวา 1 นับ 1 แบบนี้ ซ้ายก็นับ 1 นะครับ แต่โค้ชอยาก นับให้มันน้อยลง โค้ชก็เลย ขวาเสร็จซ้าย แล้วพอกลับมาขวาเนี่ย เราค่อยนับเป็น 1 อย่างนี้นะครับผม โอเค เข้าใจไหม ดังนั้น จะทำประมาณ 60 ครั้ง แต่เราจะนับแค่ 30 ถ้าทุกคนไม่เข้าใจก็ ตามโค้ชด้วยกัน ถ้าโค้ชยังไม่หยุดก็ทำต่อนั่นเองนะครับ แต่โฟกัสไม่ให้หลังแอนอย่างนี้ ไม่ให้หลังโก่งแบบนี้ ไม่งั้นมันจะบาดเจ็บได้นะครับ เตรียมตัวอีก 10 9 8 3 เซตครับ 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 และ 30 ยอดเยี่ยมครับ พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 รอบที่ 2 ครับ 2 1 ไปครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 และ 30 ยอดเยี่ยมครับ พักอีก 10 9 8 7 6 5 รอบสุดท้ายของท่านี้ 4 3 2 1 เตรียมตัว 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 และ 30 ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม ท่าแรกสบายๆก่อนนะครับ ไม่ยากเกิน พัก 1 นาทีครับ สู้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  เริ่มด้วยท่าสบายๆนะครับ 1 นาทีให้เวลาพักครับ เดินมาหยิบเค้กด้วยวันนี้ลืมหยิบเค้กไปอีกละ ขอแอบกินนิดหน่อย <laughs> หิว เป็นไงบ้างครับผม ออกกำลังกายก็มีหิวบ้างเนาะ ไม่แปลกไม่แปลกชิมได้นะครับ ชิมไปชิมมาจะหมดละ พักอีก 30 วินาที ท่าที่ 2 นะครับผม ท่า knee crunch นะครับ ตั้งเข่าเป็นตั้งฉากแล้วก็ขึ้นไปแตะที่ข้อเท้าของตัวเองนะครับผม ตั้งเข่านะครับ knee crunch ก็คือยกเข่าขึ้นมา ตั้งฉากไว้นะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูระหว่างที่สอน นี่นะครับ ตั้งฉากแบบนี้ แตะข้อเท้าตัวเอง 15 ครั้ง 3 เซตนะครับ พักอีก 20 วินาทีครับ สู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน พักอีก 10 9 8 เตรียมตัว 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก 5 ครั้ง 11 12 13 14 และ 15 ฮู้เยี่ยมครับ พักอีก 10 9 ท่านี้จะเร็วหน่อยนะ แต่ว่าทุกคนต้องพยายามใช้กล้ามท้องดึงลำตัวขึ้นมาให้ได้ 8 7 6 5 4 รอบที่2ครับ 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ใช้กล้ามท้องเยอะมากปวดท้องเลย พักรอบที่2ผ่านไปสับท้องหน่อย พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 รอบที่3ครับ 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 13 14 15 ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม ก่อนจะลุกขอสับท้องแป๊บหนึ่ง <laughs> ตึงท้องมากเลย พัก1นาทีครับผม ให้ทุกคนได้พักผ่อนจิบน้ำ ให้ทุกคนได้พักหายใจด้วย โค้ชผมก็จะขอพักหายใจแป๊บหนึ่ง <laughs> โค้ชแอบเนียนนะ จริงๆไม่ใช่ครับ อยากให้ทุกคนไม่เครียดเกินไป อยากให้มีเวลาพักระหว่างการออกกำลังกายนั่นเอง ท่าที่3ใช้บอกอยู่นะครับ side hip raise ครับ ข้างละ15 ครั้ง ค่อยๆทำนะครับ ตอนที่ค่อยๆขึ้น ค่อยๆลง เราพักอีก 45 วินาที พักอีก 30 วินาทีครับ สอนก่อนท่านี้ counter pose ก่อนครับ counter pose เหมือนตอนที่เราจะทำ plank เลยนะครับ counter pose เสร็จ นะครับ วางมือกับไหล่ให้ตรงกัน เราจะทำทีละข้างนะครับ ยกตัวอย่างข้างขวาก่อน ขึ้นมา 1 วางลงไป 2 นะครับ วางลงไปแต่เข่าไม่ได้วางพื้นแบบนี้นะครับ เกือบถึงพื้น แต่พับให้ขาติดกันไว้ และยกเข้ามา 3 อย่าเตะแรงเกินจนตัวเปิดแบบนี้ไม่เอานะครับ แค่ยกให้มันเท่าเข่า ใครทำไม่ไหวผมขอ 12 ครั้งก็พอนะครับ ใครทำไหวขอ 15 ครับ เตรียมตัว 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ตอนลงค่อยๆ ยิ่งได้กล้าม ยิ่งช้ายิ่งได้กล้าม 14 และ 15 สลับข้างครับ อีก 10 9 8 7 6 เตรียมตัว 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก 5 ครั้ง 11 12 13 14 และ 15 วันนี้เข้มข้นมากครับ พัก 10 วินาที 10 9 8 เซตที่ 2 ครับ 7 6 5 4 3 2 1 ไปครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 จะครบแล้วครับ 13 14 และ 15 สลับข้างครับ อีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไปครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สู้ด้วยกัน 13 นับด้วยกัน 14 และ 15 ยอดเยี่ยมครับ พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 สลับข้างกลับมาข้างเดิมรอบสุดท้ายของท่านี้ 2 1 ไปครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ฮู้ยอดเยี่ยมครับผม กลับไปสุดท้ายของท่านี้แล้วครับ พักอีก 10 9 ได้เหงื่อเยอะมากแม้ว่าไม่ต้องขยับเขยื้อนเยอะ 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นับด้วยกัน 10 11 12 13 14 และ 15 ยอดเยี่ยมครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ฮู้ท่านี้ได้เหงื่อมากเลย ทุกคนได้เหงื่อไหมครับ ถ้าได้เยี่ยมเลยครับ พัก1 นาทีครับ ท่าที่ 4 ไม่ต้องใช้เบาะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บเบาะกันท่าที่ 4 ท่าที่ 4 เป็นท่า half lunges นะครับ ปกติเราเคยทำแต่ full lunges เนาะ ท่า half lunges เราจะขยับขาเข้ามาใกล้เล็กน้อยนะครับผม และ full lunges เนี่ยเราลงสุดขึ้นสุดใช่ไหม แต่ half lunges เราลงสุดแต่เราขึ้นไม่สุดครับ ไปเก็บเบาะกัน วันจันทร์จะมีเก็บเบาะเยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นท่าอะไรนะ ออกกำลังกายทั้งตัวฉะนั้นมันจะมีหลายส่วนเหมือนกัน พักอีก 30 วินาทีครับ half lunges ครั้งละ 15 ครั้งเท่านั้นเอง 3 เซตขาด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ขาด้านหน้าอย่าให้เท้ามันซ้อนกันแบบนี้ถ้าเราจะ lunges เปิดข้างออกไปเล็กน้อยนะครับ ให้มันเกิดความทะแยงความ balance ซ้ายขวานะครับ โอเคดูด้านข้าง ปกติ full lunges ก้าวไปไกลๆแบบนี้ใช่ไหม half lunges ก้าวเข้ามาครับ ก้าวเข้ามา ตอนลงลงแค่นี้ขึ้นแค่นี้ 1 2 3 เห็นไหม นิดเดียวแต่ว่าต่อเนื่อง 15 ครั้งครับ 5 4 เตรียมตัวก้าวแค่นิดเดียว 3 2 1 ลงไปเกือบถึงพื้นขึ้นมา 1 ขึ้นมาแค่นี้ 2 3 4 5 6 ใช้กล้ามเยอะมาก 7 ระวังล้มนะครับ 8 9 ใครทรงตัวไม่ดีใช้ผนังได้ 11 12 13 14 และ 15 โค้ชบอกเลยปวดกว่า full lunges สลับข้างครับ อีก 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 ให้ขาตรงนี้มันตั้งฉาก 5 เห็นไหม 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 เป็นท่าที่ใช้พลังงานเยอะมากครับ พักอีก 10 9 สลับข้างครับ 8 7 ไม่ต้องก้าวไปไกล 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 เยี่ยมครับ สลับข้างอีก 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และเยี่ยม 15 สุดๆเลยครับวันนี้พักอีก 10 9 8 7 รอบสุดท้าย 6 5 half lunge 7 4 รอบที่ 3 แล้ว 3 2 1 ไป 1 2 3 ขึ้นนิดเดียว 4 5 แต่ลงเกือบถึงพื้น 7 8 9 10 อีก 5 ครั้ง 11 12 13 14 และ 15 พักอีก 10 9 8 เตรียมตัว 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ตบมือให้ด้วยนะครับ ยืดกันด้วยการเล็กเคอ นี่ตักขึ้นมา หมุนเอว กดท้ายถอยลง ด้านข้างขึ้นไป และตบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม จัดเยี่ยมครับ เปิดกล้องให้เรียบร้อย ชนเช็คกันครับ อีก 5 4 3 2 1 4 ชีส ขอบคุณทุกคนที่มาออกกำลังกายในวันนี้ครับ แล้วเราเจอกันใหม่วันพุธ บ๊ายบาย อันนี้ total body นะครับ แต่ตึงขามาก ใครเป็นบ้าง โค้ชโฟน ตึงขาเป็นเพื่อนตัวเอง บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ